ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องว่าสายฟรีนะครับจะได้อะไรบ้างจากกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนะครับน้องๆเราก็พี่จะมาสอนรับชุดฟรีๆนะครับเนาะ ice wall ฟรีๆนะครับน้องๆเราก็ machete ฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้มีคำตอบนะครับแล้วก็วันนี้พี่จะมาสอนรับเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะต้องทำตัวยังไงหรือว่าต้องเตรียมยังไงบ้างนะครับถึงจะได้รับของฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับน้องๆเราก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะในเร็วๆนี้นะครับน้องๆพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแชร์ไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองมานะครับน้องๆเราก็เท่านี้นะครับเนาะพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับน้องๆเออก็คอมเมนต์กันทุกคลิปแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยววันไหนพี่มาสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับน้องๆพี่ก็จะสุ่มเลยนะครับเนาะแบบว่าไม่บอกเลยนะครับน้องๆไม่ให้ตั้งตัวเลยนะครับเนาะอาจจะเป็นแบบว่าการเซอร์ไพรส์เลยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรก็ทำตามกติกาด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่มีเพชรเลยนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอนะครับน้องๆก็สามารถไปกดกันได้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากพี่นะครับเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่จะอัพคลิปทุกๆวันแน่นอนนะครับเนาะก็รอติดตามได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมาบอกด้วยนะครับเนาะว่าอะไรจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หน้าไม้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นการแบบว่า skin ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น skin ตัวใหม่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของลูกซองหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆเราก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นหน้าไม้ตัวนี้นะครับน้องๆหรือว่า skin ลูกซองนั่นเองนะครับเนาะก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะขนาดพี่ยังอยากได้เลยนะครับน้องๆก็โคตรเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆสายฟรีที่จะได้นะครับเนาะก็คือตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืน เอ เค ตัวนี้เลยนะครับเนาะที่จะได้ฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะสายฟรีจะได้ตัวนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ ในส่วนต่อมาก็อย่างที่พี่พูดนะครับน้องๆก็คือพี่จะบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับสามารถรับมาเซเต้ยังไงแล้วก็สามารถรับซุดยังไงนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราจะได้ซุดตัวนี้นะครับแบบฟรีๆนะครับน้องๆก็คือรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็มาเชเต้นะครับน้องๆเราก็จะได้ตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับมาเชเต้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะชุดก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับหรือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมเมื่อกี้เลยนะครับเนาะรอการอัปเดตเข้ามาไทยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือการแข่งขันในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะหรือว่าซิงถ้วยแชมป์นะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นนักแข่งอีสปอร์ตนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็มีการแจ้งข่าวหรือว่าข่าวหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากแข่งเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือชุดตัวนี้นะครับจะได้อัปเดตเข้ามาทาง Lucky Royale แล้วนะครับเนาะก็มีทั้งชายและหญิงเลยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือสวยมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเนาะว่าตัวเต็มเป็นยังไงนะครับน้องๆเราก็แยกให้เรากี่ชิ้นส่วนนั่นเองนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแยกให้เราห้าชิ้นส่วนนั่นเองนะครับก็มีส่วนหัวส่วนตัวส่วนกางเกงแล้วก็ส่วนรองเท้าแล้วก็ส่วนหน้ากากนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าออร่านะครับน้องๆก็คืออาจจะไม่มากนะครับเนาะแต่พี่โคตรชอบเลยนะครับน้องๆสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดแบบว่าคล้ายๆปีกนกนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงชอบเหมือนพี่นะครับน้องๆก็คือรอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือเข้ามาทางด้านของ Lucky Royale นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับสำหรับสายฟรีนะครับอยากได้ ice wall ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือมีมาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะได้รับ skin ปืนฟรีๆแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของทอมสันตัวนี้นะครับเนาะ ice wall ตัวนี้นะครับน้องๆแต่คาตานะนะครับเนาะไม่รู้นะครับว่าจะแจกฟรีหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆพี่ก็ไม่มั่นใจนั่นเองนะครับเนาะบางคนก็ว่าแจกฟรีนะครับเนาะแต่บางคนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะได้เติมเอานั่นเองนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับก็ถกเถียงกันอยู่นะครับเนาะว่าคาตานะนะครับจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับเนาะในความคิดของพี่นะครับน้องๆก็คือความคิดส่วนตัวนะครับเนาะพี่คิดว่ามันไม่แจกนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะได้แน่ๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของทอมสันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของ skin ระเบิดนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมาแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงรู้ไปแล้วนะครับเนาะสำหรับการแจกของฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแจกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับก็รอรับของได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับเนาะปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือใครที่พลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับเนาะก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับน้องๆฉะนั้นนะครับก็คือแบบว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆกับการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะเราก็ของฟรีนะครับก็แจกจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ได้จากกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเสียใจมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็พลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองนะครับน้องๆเราก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือชุดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็มีมาเชเต้ตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมาเชเต้ตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าเราจะได้หาโทเค็นนะครับเนาะมาแลกนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมสายเติมนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็โทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็ไม่ได้หาตาม map นะครับน้องๆก็คือเราจะได้สุ่มเอานะครับเนาะกล่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็สามารถรอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเข้ามาในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมสายเติมนั่นเองนะครับเนาะก็คือเป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับน้องๆที่สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็น่าจะเป็นต้นสัปดาห์หน้านะครับเนาะหรือว่าท้ายเดือนนี้นะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือสำหรับสายเติมนะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะชุดสวยๆชุดเท่ๆนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ให้เราแลกนั่นเองนะครับเนาะก็ยังมีทางด้านของมาเชเต้นะครับเนาะเราก็ยังมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับน้องๆเราก็พี่จะมาสรุปการแจกของให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆก็เป็นอีกกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับเนาะที่จะมาแจกของจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของการแจกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะบัตร อีโว นะครับน้องๆแล้วก็ผนึกคริสตัลนะครับเนาะแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ที่แรงนะครับเนาะจะแจกบัตร อีโว อีกด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองไฟนะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของ เอ็ม โฟร์ ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ เอ เค นะครับเนาะตัวละครสุดฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับที่มาแจกนะครับน้องๆก็คือหก skin ปืนเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ airboard นะครับน้องๆเราก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็น่าจะอัปเดตเข้ามาเดือนหน้านั่นเองนะครับน้องๆเราก็แจกจัดหนักจัดเต็มแบบนี้แน่นอนนะครับเนาะแจกแบบว่าที่แบบว่าไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับน้องๆก็คือแจกเยอะจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ตามนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟเรานะครับน้องๆก็คือถ้าแจกแบบนี้นะครับก็ถือว่าโหดจะจัดเลยนะครับเนาะแต่เข้ามาจริงนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะน่าจะไม่แจกเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะอาจจะแจกเยอะนะครับน้องๆก็คือมันเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับเนาะเซิร์ฟนอกเขาแจกเยอะอยู่แล้วนะครับน้องๆแต่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอาจจะไม่แจกเยอะขนาดนี้ก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าเข้ามาในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็รู้กันดีนะครับเนาะกับการแจกของในนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเขาแจกกันแบบอะไรก็เกลื่อนเลยนะครับเนาะแต่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือแจกกันน้อยมากนะครับเนาะแต่เติมเยอะมากนะครับกิจกรรมก็เยอะมากนั่นเองนะครับเนาะก็คือกิจกรรมไซส์เติมนะครับหรือว่าไซส์เพชรเอานะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสายฟรีโคตรอยู่ยากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟนอกนะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับลองไปเล่นดูนะครับน้องๆก็คือคนแบบว่าสายฟรีนะครับเนาะก็อยู่ได้สบายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้กำลังจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับเนาะก็บอกกันมาได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำให้นั่นเองนะครับเนาะอยากให้พี่แจกของพี่ก็จะแจกให้นะครับน้องๆหรืออยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมในอนาคตนะครับน้องๆก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนเก่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะไม่ต้องสนับสนุนพี่ด้วยเงินก็ได้นะครับน้องๆก็คือสนับสนุนพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย